จะคุ้มมากเลยเพราะราคามันถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย 50% ขึ้นไปตรงนี้เราเซ็ตให้ก่อนออกไปเพราะฉะนั้นรถลูกค้าเนี่ยที่เวลาเขาได้รถไปเขาจะได้รถที่สภาพพร้อมใช้งานเราขับรถไปส่งที่บ้านเลยครับขับฟรี7 เดือนครับ
อยากจะมีรถมือสองสักคันต้องมีตังค์กี่บาท
7 บาทพอครับ
7 บาท
ทุกอย่างฟรีหมดแล้วโอนประกันทุกอย่างฟรีหมดแล้ว14 สาขาทั่วประเทศนะครับถ้ารถเสียอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้นะครับเดินทางไม่เกิน200 กิโลจะเจอสาขาของเรา
เอาแล้วรถเสียใช้อะไรอ่ะ
มีรถสำรองใช้ครับ ยกระดับมาตรฐานให้รถมือสองเนี่ยเป็นรถสวยนะดูง่ายมีการรับประกันหลังการขาย พ่อเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถมีพี่น้อง3 คนครับโตมาแบบลำบาก3 ขวบครับก็มาอยู่ที่สมุทรสาครไปได้ที่ในปั๊มน้ำมันเล็กมากครับ4 เมตรข้างหน้าเนี่ยมีไดมีแบตเตอรี่เรียงข้างหลังนอนเรียงกันเลยครับ3พี่น้องพ่อแม่กินนอนที่นั่นตั้งแต่เด็กยันโตพ่อก็เริ่มรับงานโรงงาน จบป.6 พ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับเสียชีวิตทางรถยนต์ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดคนที่ต้องแบกรับเนี่ยก็คือแม่ญาติพี่น้องเขามองว่าที่บ้านเนี่ยไม่น่าไหวนิดไปอยู่ตรงนี้หนึ่งไปอยู่กับอาเทพไปอยู่กับน้าถ้าใครจะเอาลูกเขาไป3 คนให้เอาไปรวมกันเลยห้ามแยกกันต้องส่งเรียนให้เต็มที่ก็เลยไม่ได้มีใครไปไหนครับก็เลยอยู่กับแม่ ช่วงแรกที่พ่อเสียใหม่ๆมันไม่พอจริงพ่อเนี่ยซื้อตึกไว้ด้วยผ่อนไปครึ่งทางแล้วแม่เขาไม่สนใจแล้วเขาปล่อยยึดไปก่อนเขาต้องการลดภาระเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสืออะไรเนี่ย4 เดือนเก็บเงินเจ้าหนี้ก็มาเขาเห็นว่าพ่อเสียเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้เงินแล้วเขาก็มาทวงเงินแม่เขาก็แตกลายว่าทำเครื่องด้วยทำเกียร์ด้วยทำสีด้วยเพื่อให้รายได้มันพอแม่เขายังประคับประคองธุรกิจต่อไปได้ กลางวันก็ทำอู่กลางคืนแม่ก็ขายอาหารอีสานทำหน้าบ้านเลยผมนั่งรถเมล์ปิ่นทอง5 บาทไปบางบอนซื้ออะไรแบกอะไรกลับมาให้ช่างเปลี่ยนสิ้นเดือนผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บเงินตามโรงงาน 2-3 ปีก็กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วครับแม่ก็ค่อนข้างเก่งครับ พี่ผมเนี่ยไปซื้อกีตาร์มาเราก็ชอบจนเฮียเนี่ยเขาเลิกไปแล้วผมก็ยังเล่นกีตาร์ตัวนั้นอยู่ม.ปลายเนี่ยก็เล่นมหาลัยก็เล่นผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนเขียนเพลงเริ่มได้เงินเขาให้เพลงละ 5,000 บาทเราเริ่มเล่นดนตรีกลางคืนเดือนหนึ่ง 3-4 หมื่นโหรายได้เยอะมากนี่แหละน่าจะเป็นอาชีพของเราในอนาคตได้เลยนะนักดนตรีเนี่ย เรียนจบเราบอกขอเงินหน่อยจะรวยให้ดูจากดนตรีนี่แหละตอนนั้นโวยวายแบบถ้าพ่ออยู่นะพ่อคงให้อะไรเงี้ยเขาก็แบบสะอึกเลยแม่เขาให้มาประมาณ 300,000 เราก็เอารถไปด้วยคันหนึ่งไปเปิดร้านเกมกับห้องซ้อมตีที่มหาชัยชีวิตตอนนั้นก็คือตื่นมาสายๆเด็กเลิกเรียนมาเล่นเกมซ้อมตีตกกลางคืนเราก็ไปเล่นตีกลางคืนเสนอ demo ชีวิตก็อยู่อย่างนั้นเลยเป็นโรงเรียนชีวิตห้องซ้อมตีชั่วโมงละ20 บาท10 ชั่วโมงเพิ่งได้มา 1,200 แฉกองแตกแฉกองใบหนึ่ง 3,000 เงี้ยเราขาดทุนแล้วควักเนื้อเรื่อยๆครับเอารถแม่เนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อจะเอาเงินไปต่อธุรกิจผมจนอายุมันสัก25ไม่น่ารอดแล้วจ่ายตลอดขาดทุนไปเรื่อยๆกลับบ้าน เรารู้แล้วล่ะเสียหน้าแน่นอนแต่เราก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับไหว้แม่นะขอโทษเขาไม่พูดอะไรเลยนะเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ควักเงินในกระเป๋าเนี่ยเหลืออยู่50 บาทวางบนโต๊ะเนี่ยบอกเหลือแค่นี้แกก็ยิ้มยิ้มแม่ก็บอกว่าเล่มรถหายไปไหนเอาไปเข้าแล้วแกก็ไม่โกรธเลยนะ นอนอย่างเดียวแล้วก็เล่นดนตรีคืนหลายเดือนอยู่ครับแม่ก็บอกว่าช่วงที่เทพไม่อยู่เนี่ยมีคนเอารถมาซ่อมแท็กซี่เป็นรถเก่ามากๆเขาซ่อมไม่ไหวเจ๊ซื้อเท่าไหร่แม่บอกซื้อ 20,000 แม่ก็มาซ่อมไป10,000 กว่าบาทแล้วก็ตั้งกล่องขายหน้าบ้าน 50,000 แกบอกเฮ้ยก็ได้กำไรอยู่นะ10,000 กว่าบาทเทพลองขายไหมน่าลองนะแล้วเราก็เล่นดนตรีคืนอยู่แล้วก็ว่าง เราปิดร้านแล้วเนาะเราก็เอาเครื่องดนตรีไปลงเอาคอมพิวเตอร์ไปลงมันเป็นยุคของ www ในการขายของเราก็ลงคนมันโทรมาเยอะเทรนด์มันน่าจะมานะการขายของออนไลน์เงิน 5-6 แสนที่ได้มาเหลือแค่แบบ 200,000 กว่าบาทจากการขายของครับ มีเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่ามีคนมา turn รถเอาไหม 250,000 แล้วกันผมก็ดูในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ที่เขาขายรถอยู่สักประมาณ 300,000 กว่าผมก็ตั้งอยู่ประมาณนั้นคนโทรมันเป็น10 คนเลยและเช้ามามีคนมาซื้อผมมารู้ทีหลังเขาเป็นผู้จัดการโชว์รูมรถแสดงว่าผมกำไร 70,000 แล้วนะเขายังเอาไปขายต่ออีกอ่ะมันมีกำไรอีกเราเลยมองเห็นเลยว่ารถยนต์มือสองเนี่ยยังมี gap กำไรที่กว้าง ตอนนั้นผมก็ยังเล่นตีอยู่ครับรถก็โพสทิ้งไว้เดี๋ยวก็มีคนโทรมาซื้ออายุประมาณ27แฟนผมเนี่ยบอกว่าเขาท้องเริ่มรู้สึกแล้วว่าชีวิตเราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเราจะเป็นพ่อคนภาพในหัวตอนที่พ่อเสียเนี่ยมันวกกลับมาคือตอนที่พ่อเสียเนี่ยเราใช้ชีวิตเกเรเราไม่มีคนมาไกด์เราว่าทำงี้สิแม่เราก็ต้องหาเงินเราก็จะไปเล่นดนตรีบ้านเพื่อนไปเล่นเกมแล้วเราอยากให้ลูกของเรามีเราคอย guideline ในทุกช่วงเวลาของเขาผมก็หันหลังให้ความฝันบอกเพื่อนก่อนว่าขอพักก่อนนะจะขอไปบวชแล้วก็แต่งงานบวชให้แม่ก่อนออกมาก็แต่งงานพอแต่งงานได้แป๊บหนึ่งลูกคนแรกผมก็คลอดละ ต้องทำอาชีพนี้จริงๆจังๆแล้วล่ะไปหาที่แถวบ้านครับไปได้ในปั๊มน้ำมันจอดรถได้ประมาณ10 กว่าคันการขายออนไลน์คนยังไม่เข้าไปเยอะเราก็ซื้อไปขายซื้อไปขายตรงนี้เราเซ็ตให้ก่อนออกไปเพราะฉะนั้นรถลูกค้าเนี่ยที่เวลาเขาได้รถไปเขาจะได้รถที่สภาพพร้อมใช้งานมีธนาคารมาให้กู้เงิน6 ล้านบาทจากรถ10 คันมากลายเป็น40 คันวันที่มาอยู่ที่เนี่ยพี่ชายเขาก็ช่วยเงินมาสร้างเราเริ่มทำออนไลน์จริงจังแล้วไลฟ์สดเนี่ยไม่มีคนดูจนคนดูเนี่ยเพียบแล้ว เราขายความจริงชี้เลยไม่200,000กว่าไม่200,000กี่ปีรถคันนี้เครื่องสั่นเครื่องนิ่งเราก็ดูแลเขาต่อปากต่อปากครับคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างที่เขาจะเป็นกังวลเราคิดแทนเขาแล้วใจเขาใจเราพยายามสร้างเพื่อมา support เขาให้หมดเลยเข้าสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วสมาคมเนี่ยคอยปกป้องธุรกิจเขาอยู่ตอนที่รถคันแรกมูลค่ารถมันหายไป100,000ผู้ประกอบการรถยนต์มือสองยิงตัวตายนะค่าตัวตายเยอะมากนะพอมีสมาคมคอยปกป้องกฎหมายหลายๆกฎหมายอยู่มันทำให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คือรถมือสองไม่ดีคนเขาจะเหมาไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือเพื่อนๆในสมาคมก็พยายามที่จะทำให้ยกระดับมาตรฐานให้รถมือสองเนี่ยเป็นรถสวยนะดูง่ายมีการรับประกันหลังการขาย
อายุเท่าไหร่ครับ
36 ครับ
ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมด
8 ปีครับ
รายได้ล่าสุดเท่าไหร่ครับ
ปีที่ผ่านมา300 ล้านครับ
2565 คาดว่ารายได้เท่าไหร่ครับ
600 ล้านครับ
600 ล้านบาท
ใช้การตลาดไลฟ์สดลูกค้าเนี่ยอยู่ที่บ้านดูเราจากโทรศัพท์อยู่ที่ฝางที่ดอยอะไรก็ได้ครับไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบนดอยเลยครับเราขับรถไปส่งที่บ้านเลยครับขับฟรีอีก7 เดือนครับรับประกันโครงสร้างถ้าเป็นรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนี่ยรับซื้อคืนแล้วให้ค่าตกใจด้วย 100,000 เป็นค่าที่เราดูรถผิด
อยากจะมีรถมือสองสักคันต้องมีตังค์กี่บาท
7 บาทพอครับ
7 บาท
ทุกอย่างฟรีหมดแล้วจัดโอนประกันทุกอย่างฟรีหมดแล้วตอนนี้14
ทุกอย่างฟรี
สาขาทั่วประเทศนะครับการขยายสาขาเนี่ยไม่ใช่การขยายเพื่อเพิ่มยอดขายเพราะเราทำออนไลน์อยู่แล้วแต่เราต้องการที่มีจุดที่เป็น service ให้ลูกค้าถ้ารถเสียอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้นะครับเดินทางไม่เกิน200 กิโลจะเจอสาขาของเราเพื่อเอารถมาซ่อมได้หรือเราเอารถสไลด์ไปรับได้แสงอรุณออโต้คาร์ .co.th รถของเรา600 กว่าคันอยู่ในนี้หมดถ้าจะติดตามเฮียเทพไลฟ์สดก็คือเพจแสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือ2 TikTok YouTube Line แอดซื้อรถกับเราเนี่ยได้รถดีโครงสร้างเดิมนะครับไม่ชนหนักจมน้ำแล้วก็ถ้ารถเสียเราก็ยังดูแลให้
เอาแล้วรถเสียใช้อะไรอ่ะ
มีรถสำรองใช้ถ้าเราได้ของที่ดีนะครับก็คือจะคุ้มมากเลยเพราะราคามันถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย 50% ขึ้นไป เราไม่รู้หรอกชีวิตเราจะเจออะไรบ้างฝันอีกแบบนึงแต่มันไม่เหมาะกับเราแต่บางอย่างที่เราไม่ฝันมันดันเหมาะกับเราเราก็แค่ทำไปเรื่อยๆบทชีวิตเราได้มาแล้วลุยลุยอย่างเดียวมันต้องสู้ครับถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ครับคุณก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ